ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เดินมาเจอต้นทุเรียนที่ปลายใบ ที่ยอดนะครับ เพื่อนสมาชิกถามเมื่อวานนี้นะครับ ที่ถามว่าทุเรียนถอดยอดใหม่ออกมาปลายใบนะครับเนี่ยปลายมันแห้งนะครับ ปลายมันแห้งเพราะอะไรแล้วก็ไหม้นะครับก็คือยอดออกมานะครับ ก็จะเลยพอดีเจอต้นนี้พอดีนึกถึงคำถามของเพื่อนสมาชิกนะครับ คือสาเหตุอย่างนี้นะครับเพื่อนสมาชิกมาดูใกล้ๆนะครับ มาดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ออกยอดมาก่อนนะครับนี่ทุกยอดเลยออกมาก่อนนะครับ พวกนี้ออกยอดมาก่อน แล้วสุดท้ายมันร่วงครับ มันร่วงแต่มันไม่ไหม้นะครับ แต่มันมียอดตาเขาเรียกว่าเม็ดข้าวสารอยู่นะครับเนี่ยมันแตกมาใหม่ ยอดแรก ๆ มันร่วงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ยอดแบบนี้นะครับ ที่ยอดใบมันไม่เดินนะครับ พอใบอ่อนมันก็ร่วง ใบอ่อนก็ร่วงอย่างนี้คือเพลี้ยนะครับ เป็นเพลี้ยนะครับ อย่างนี้เป็นเพลี้ยนะครับ แต่มันก็จะแทงมาแทนนะครับ เนี่ยมันมีเม็ดข้าวสารเล็กๆครับ อย่างนี้เป็นเพลี้ยนะครับ พวกเพลี้ยจักจั่นก็ดีเพลี้ยไฟก็ดีนะครับ มันก็จะมากินยอดอ่อนพอกินยอดอ่อนถ้าเราฉีดยา พวกยาป้องกันก็ดียากำจัดก็ดีไม่ทันนะครับ มันก็จะร่วงไป พอร่วงมันก็จะเป็นก้านธูปอย่างนี้แหละครับ เป็นก้านธูปนะครับ นี่คือเพลี้ยนะครับ อย่างนี้ถ้าสมมุติไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ไม่สมมุติเรื่องจริงนะครับ ถ้ากรณีเป็นก้านธูปแล้วก็แห้งลงไปเลย อันนั้นเป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อรา กรณีที่มันยอดออกมานะครับ แล้วมันก็ร่วงไปพอร่วงเสร็จมันก็ไหม้แห้งๆนะครับ แล้วตอนเช้าๆมันจะสีขาวๆนะครับ ไม่แน่ใจรากนี้พอจะเป็นตัวอย่างนี้ประมาณนี้เจอแล้วนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เชื้อราตัวนี้มันจะลงนะครับ มันจะเป็นก้านธูปเห็นไหมครับ มันจะเป็นขาวๆเป็นเชื้อราฟิวซาเรียมนะครับ มันเป็นเชื้อรานะครับ ก็คือมันเชื้อราลง เชื้อราก็เกิดมามันมาลอยตามอากาศนี่แหละครับ พอมาเห็นตรงนี้รากเขาไม่เดิน เพราะว่าใบอ่อนเนี่ยเพลี้ยมันกินไปแล้ว แล้วมันเกิดเชื้อราในขณะเดียวกันมันก็ไปสะสมความชื้นที่ง่ามตาใบ ตายอดเนี่ยครับแล้วเชื้อรามันก็เข้ากินซ้ำอีก พอเข้ากินซ้ำมันก็จะค่อยๆดึงอาหารดึงน้ำออกจากยอดนะครับ ยอดเราก็ตายนะครับ ขาดน้ำก็คือแห้ง พอยอดแห้งเสร็จนะครับ เชื้อราพอได้รับความชื้นในอากาศเวลากลางคืนนะครับ เชื้อราที่ลอยมาตามลมก็มาเกาะพอมาเกาะมันก็กิน แล้วก็ลามลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็จะกลายเป็นก้านธูปแบบนี้นะครับเนี่ยสุดท้ายมันก็จะทิ้งยอดอย่างนี้ ถ้าเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราฟิวซาเรียมเขาเรียกว่าราชั้นสูง เพราะมันมาตามอากาศราพวกนี้มาตามอากาศนะครับ สิ่งที่ป้องกันได้ก็ ให้ฉีดยาเชื้อรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต่างกันอยู่ที่ผมไม่ตอบในข้อคำถามนะครับว่า ทุเรียนออกยอดมาแล้ว ยอดหลุดร่วง แล้วปลาย เป็นก้านธูปนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่อาการของทุเรียนนะครับจะบอกว่าเชื้อราก็ไม่ได้เพราะผมไม่เห็นนะครับแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเชื้อรานะครับอย่างนี้ ก็คือ พอเพลี้ยกินเขาก็หมดไปหรือร่วงไปเพราะน้ำเลี้ยงของเขาไม่มีพอไม่มีปุ๊บมันก็ร่วงตามธรรมชาตินะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะแทงตาข้าวสารขึ้นมาใหม่แต่ขณะเดียวกันปลายตรงเนี้ย ปลายยอดตรงนี้มันไม่ไหม้นะครับไม่มีเชื้อราอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามแทงเม็ดข้าวสารก็ขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะต่างกันถ้าอย่างนี้เป็น แมลงศัตรูพืชนะครับเนี่ยแต่ถ้ามันแห้งไปเลยไหม้เนี่ยเป็นเชื้อรานี่อย่างนี้ ครับนี่ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยถ้า มันแห้งกินไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดเชื้อรานะครับราชั้นสูงนะครับที่มันมาตามอากาศนะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูว่าเอ๊ะมันแห้งทุกยอดไหมถ้าแห้งทุกยอดนั้นก็คือเชื้อรานะครับบางทีไม่มีเพลี้ยแมลงมันก็เป็นเนื่องจากเชื้อรามันมาเกาะตามง่ามใบเนี่ยมันก็มาดูดกินพวกที่เขาเรียกว่าสารอาหารที่เป็นโปรตีนอาหารของเชื้อราคือโปรตีนนะครับโปรตีนที่มันอยู่ตรงนี้แหละนะครับยอดอ่อนๆเนี่ยแล้วเขาก็แทรกไปตามนี้เขาก็ลงกินน้ำเลี้ยงก็คือกินโปรตีนนั่นเองนะครับหรือเราฉีดในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนมันมีโปรตีนอยู่ในเป็นองค์ประกอบนะครับเป็นสาหร่ายอะมิโนนี่แหละครับฉีดเข้าไปมันก็ไปเกาะตรงนั้นแล้วก็เชื้อราก็จะมากินโปรตีนด้วยกินโปรตีนยังไม่พอมันก็จะไปกินยอดทุเรียนอีกเพราะฉะนั้นก็จึงนิยมรวมกันกับยากำจัดเชื้อราเวลามียอดออกมานะครับก็ให้ผสมยาลารวมด้วยอย่างนี้เป็นต้นก็วิธีการแก้นะครับเพราะว่าสาหร่ายอะมิโนบวกยาลาบวกได้ แต่ถ้าเป็นสาหร่ายอะมิโนแล้วก็บวกยาฆ่าแมลงที่ลงท้ายด้วย EC ยาเชื้อราผมไม่แนะนำนะครับเพราะผมเคยใช้แล้วรู้สึกว่ามันเอาเชื้อราไม่อยู่นะครับเพราะว่า EC เนี่ยมันจะไปกดทับ ยาเชื้อราเพื่อให้ยาเชื้อรานั้นลดประสิทธิภาพลงมันจะไม่หายนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นยาที่เป็นWG ไม่ว่าจะเป็นอิมิดาโคพิดอย่างนี้เป็นต้นหรือไทอะมีท็อกแซมเงี้ยใส่ยาลาได้นะครับใส่ยากำจัดเชื้อราได้ก็ผสมไปได้เลยแต่ไม่ต้องใส่สารจับใบนะครับถ้าใส่ยาลาเนี่ยเพราะส่วนมากยากำจัดเชื้อราเนี่ย มันจะมีกำมะถันเป็นองค์ประกอบนะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยง สารจับใบนะครับถ้าใส่แล้วบางทียอดควรที่จะรักษายอดหรือควรที่จะเก็บยอดได้ก็กลับกลายเป็นยอดบิดงอแล้วก็ดำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตอนเช้าผมก็จะยิงประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกพอดีผมยิงสปริงเกอร์เดี๋ยวกี่นาทีแล้ว ถ่ายได้5 นาที ผมก็เปิดนี่หัวสปริงเกอร์ผมจะอยู่ประมาณนี้พอดีนะครับ เพื่อนสมาชิกหัวเหวี่ยงใช้หัวเหวี่ยงซะนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะไปหาบางหัวก็ยังเป็นงูเห่าอยู่นะครับ เนี่ย เบี่ยงประมาณนี้ออกนอกทรงพุ่มนะครับ ประมาณสัก1 ศอกที่เลยปลายใบเขานะครับ เลยปลายใบเนี่ยกิ่งใบเขาถึงตรงไหนแล้วก็เลยออกมาสักศอกหนึ่งประมาณนี้แหละครับ นี่คือรักษาความชื้นนะครับ ตรงนี้ปุ๋ยผมเข้ามาใส่นะครับ ปุ๋ยหมักก็มีแต่ใบผักบุ้งนะครับ ใบผักบุ้งผมไม่ได้ปลูกหรอกมันมากับดินแบบนี้นะครับนี่ผมก็เอาดินตรงนี้มาเทนะครับ ทุเรียนเพื่อนสมาชิกพอดีได้มีโอกาสได้เดินมาทางหาดินนะครับ ดินที่จะเหมาะที่จะปลูกก็จะเป็นดินประมาณนี้หน้าดินนะครับเนี่ยเป็นหน้าดินนะครับ มีหินไม่มีหินก็ช่างมัน แต่ขอให้เป็นดินผงผงดินร่วนซุยนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับเนี่ยดินประมาณนี้นะครับ อันนี้ซื้อมารถละ350 บาทนะครับเนี่ยผมก็มาเทริมนี้ให้เขาถอยเท แล้วผมก็ขนเข้าตามโคก ขนบางทีผมก็ไม่ได้ปรุงนะผมก็ขนใส่เลย เพราะว่า ปุ๋ยหมักหมดนะครับ มันเพิ่งหมักใหม่นะครับ มันหมักยังไม่ทันก็ใส่ไปก่อน แล้ว ครบ2-3 เดือนก็ค่อยเอาปุ๋ยหมักใส่ทีหลังอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้ามันมีปุ๋ยหมักผมก็จะเอาตัวนี้1 ต่อ 1ครับ เอาดินนี้1 ถุง แล้วก็ดินปุ๋ยหมักใส่อีกนะครับ หรือจะเป็น2 ต่อ 1หรือ3 ต่อ 1ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าความเข้มข้นของดินปุ๋ยหมักที่เราผสมสูตรที่เราผสมอ่ะมันเราใส่อย่างใบก้ามปูเนี่ยเราใช้สูตรไหน ถ้าสูตร1 ต่อ 1อย่างเงี้ยก็ถือว่าเข้มข้นนะครับ ใบก้ามปู1กระสอบ หรือมีขุยมะพร้าว1กระสอบ แต่ขี้วัว1กระสอบถ้าอย่างนี้ถือว่าเข้มข้นนะครับ เข้มข้น แต่ถ้าเรา2 ต่อ 1 3 ต่อ 1แล้วเวลาเราเอาดินไปปรุงเนี่ยมันก็ใส่1 ต่อ 1ได้ อย่างนี้เป็นต้น เราก็ต้องดูที่ว่า ดินปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้เนี่ยนะครับเราใช้สูตรไหน ถ้า3 ต่อ 1 3 ต่อ 1ก็คือ ใบก้ามปู3กระสอบ แล้วขี้วัว1กระสอบอย่างนี้1 ต่อ 1รวมกับดินได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปถอยอะไรนะครับ ประมาณนี้ก็ดูที่ความพอเหมาะนะครับ1 3 ต่อ 1ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเคยทำมานะครับ ก็ขอให้มันมีดินปุ๋ยหมักมีขี้วัวเสริมเติมเข้าไปนะครับ ใน1ส่วนดิน3ส่วนแค่นั้นเองนะครับ ก็เอามาโรยตามนี้นะนี่ฝั่งนี้นะครับ ที่ผมอันนี้ก็คือขนมาแล้วก็เทเลย ไม่มีดินปุ๋ยหมักนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีดินปุ๋ยหมัก อันนี้เป็นผมขนมาใส่เลยเสริมโคกนะครับ น้ำปลายแถวปลายมันจะเบาครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย มันจึงไม่นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับเนี่ยผมเร่งสุดแล้วครับเร่งสุดแล้วมันเป็นปลายสาย มันผมแยกหลายสายแล้วมันผมขี้เกียจไปต่อรถทีละสายนะครับ มันไม่ทันเพราะจะต้องไปทำงาน แต่ทุเรียนก็เดินเนี่ยขณะเดียวกันเพื่อนๆสมาชิกก็ยังเห็นใบไหม้เห็นไหมครับเนี่ยน้ำเขาเรียกว่าน้ำไม่ถึงนะครับ ถ้าน้ำไม่ถึงมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันก็แตกยอดแตกอะไรแต่ว่า ใบมันก็จะไหม้ถ้าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยนี่ผมใส่15วันประมาณ15วันแล้วนะครับช่วงที่ฝนตกเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับฝนตกผมก็ใส่ผ่าฝนใส่เลยนะครับหลังจากนั้นฝนก็หายไปเลยนะครับปุ๋ยก็อาจจะเป็นบางส่วนปุ๋ยอาจจะขาดหรือว่าปุ๋ยยังไม่ละลายน้ำถ้าบางทีเนี่ยหัวผมก็ไม่ได้เปลี่ยนผมเปิดสุดเลย <laughs> มันก็ได้แค่นี้ผมกลัวมันไม่ได้หมุนใส่แต่หมุนใส่ดีไม่ดีมันก็จะแฉะนะครับบางทีผมก็มาบิดนะครับ บิดเพื่อให้ไปทางอื่นนะครับก็เป็นประมาณนี้เพราะว่ารากเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยคือข้อเสียนะครับคือยิงใส่โคนแฉะบางทีอาจจะเป็นรากเน่านะครับแต่ในขณะตรงปลายเนี่ยจริงๆหมวกรากมันอยู่ประมาณนี้เพราะใบมันอยู่ตรงนี้นะครับหมวกรากมันมาถึงหัวนี้แล้วนะครับเนี่ยตัวนี้จำเป็นต้องหามาเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับเสาร์อาทิตย์วันนี้วันศุกร์นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่8นะครับวันพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์น่าจะได้งานอยู่เปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงนะครับใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับประมาณนี้ นี่อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ4เดือนนะครับเอาต้นใหญ่มาปลูกนะเพื่อนสมาชิกอันนี้ก็หัวเหวี่ยงแต่มันไม่เหวี่ยงนะมันเบา นะครับน้ำมันเบา พยายามที่จะเอาเข้าโคนอยู่ น้ำมันมีปัญหาเรื่องน้ำต้องเดินระบบน้ำให้ดีล่ะครับ ครับแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ต้นใหญ่ก็ถอดใบแรกนะครับ อันนี้ก็1ปีนะครับเนี่ยก็ถอดถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่น้ำเบามาก นะครับปลายสายนะครับอันนี้ก็ปลูกเล่นๆนะครับเสริม ให้ดูเลยนะครับ หญ้าก็รก <laughs> มันก็ถอดอยู่ครับถอดอยู่มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองผมก็มาแซมนะครับอยู่ในยางรถนี่แหละผมก็ปลูกเล่นๆไปนะครับเพราะมันมีต้นนี้คุมอยู่แล้ว ก็ได้ดูบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถอดยอดได้โอเคอยู่นะครับในส่วนนี้พอดูใบก็สะอาดยังไม่มีเชื้อรายังไม่มีแมลงนะครับ น้ำก็ถือว่ายังเบาอยู่นะครับระบบน้ำก็เบานะครับ แล้วก็เป็นหัวงูเห่า แต่ก็เลี้ยงชีวิตไปก่อนนะครับทุเรียนก็ไม่ตายง่ายนะครับทุเรียนไม่ตายง่าย นะครับไม่ตายง่ายถ้ามันไม่เค็มปุ๋ยนะครับ ถ้าเค็มปุ๋ยนี่ก็จะตายเร็ว อันนี้ก็โอเคถ้าอยู่ประมาณนี้โอเคอยู่อันนี้ก็เสริมปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่ ได้2เดือนรากก็เริ่มเดินแล้วหญ้าก็รกเลยนะครับนี่ ยอดก็เริ่มเดินแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ปลูกให้มันคู่กันเพราะผมปลูกหวังให้เป็นไม้ประดับนะครับในมุมนี้ก็คือเป็นทางเข้านะครับ น้ำก็พอเลี้ยงต้นนะครับแต่ไม่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้พอถัดมาใกล้ๆท่อมันก็จะแรงนิดนึงนะครับเนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ก็15นาทีนะครับไม่เกิน20นาที นะครับ อันนี้ก็เหวี่ยงโอเคอยู่อันนี้เป็น พันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ ที่เห็นสายน้ำผึ้ง ปลูกใหม่นะครับ ปลูกได้ประมาณสัก 5 เดือนประมาณนี้นะครับ สายน้ำผึ้ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็จะพยายามสะสมนะครับ ของพันธุ์พื้นเมืองที่มีราคาดีๆ แล้วก็อร่อยที่สุดไว้นะครับ อันนี้หมอนทอง หมอนทองจะโตเร็วนะครับ หมอนทองจะโตเร็วไม่เหมือนพันธุ์อื่น หมอนทองนี่ขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นเร็วมาก นะครับ นี่น้ำก็ยิงออกนอกทรงพุ่มประมาณนี้แหละนะครับ ในเรื่องของการโชยน้ำก็ได้เวลาเอาสปริงเกอร์ลงแล้วนะครับ 20 นาที ตั้งแต่ยิงมาก็รักษาหน้าดินนะครับ ก็ผมจะรดวันเว้นวันนะครับ เพราะว่าดินข้างล่างมันยังชื้นอยู่นะครับ เพราะว่าหนาวตอนนี้ก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ อากาศกำลังพอดีนะครับสำหรับเช้านี้ก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ